อ่าทุกคนตอนนี้ผมพามาทานราเมงสไตล์ไทยๆแบบบ้านๆเลยนะฮะรสจัดๆเลยนะครับร้านนี้เขามาตั้งบูธที่ซีคอนบางแคนานมากแล้วผมจำไม่ได้แล้วว่าหลายเดือนแล้วคิดถึงก็เลยเอามาลงเลยดีกว่าพอดีว่าลืมคลิปนี้จริงๆนะฮะชื่อร้านราเมงไหมมึงแล้วราเมงของเขานะก็ราคาไม่แพงไม่ถึงร้อยนะผมจำไม่ได้นะประมาณนี้แหละเจ็ดสิบหรือแปดสิบนี่แหละขอถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนะครับนี่ฮะเขาก็จะเติมเครื่องเติมหมูที่เขาหมักมาแล้วแต่หมูอันเนี้ยบอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะฮะรสชาตินี่กลมกล่อมมากๆนี่ฮะก็เติม ลูกชิ้นเติมต้นหอมเติมอะไรประมาณนี้นะครับเรียกถูกเรียกผิดขออภัยใส่น้ำซุปน้ำมันงาพริกเผา และเนี้ยซุปน้ำดำเขาก็เด็ดนี่ผมชอบตัวนี้มากๆเลยนะครับเป็นตัวต้มยำนะฮะพี่เจ้าของร้านบอกว่าต้องต้มยำจริงๆแล้วต้องเด็ดรสจัดไม่งั้นคนไทยไม่ชอบนะสไตล์แบบเราต้องรสจัดๆแน่นอนนะครับเครื่องปรุงเขาก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ฮะมีพริกมีน้ำตาลอันไหนผมเรียกถูกผมก็จะเรียกให้นะครับเรียกไม่ถูกก็ขอข้ามไปเนาะไม่ว่ากันเติมเครื่องเติมไข่ นี่เติมต้นหอมแล้วเขาก็เอาน้ำซุปของเขาอะมาใส่คนในฉบับต้มยำมันเนี้ยคือ โอ้โหฟินจริงๆอยู่ใกล้ๆนี่คือหอมเลยนะลองไปติดตามร้านเขากันได้ขอบคุณครับ